หา100ตองเลยพี่
อ๋อ
ใช่
17ที่เหลือแต่18 แล้วว่าไม่มีแล้วใช่
เหลือได้ 18 แล้วไง
ไม่เหลือแล้วครับ
เพิ่งเห็นคลิปเนี้ยว่าไง
เห็นหน้าแล้วพี่เดี๋ยวผมอยู่ไกลไงพอดีมีจังหวะมาพอดี
เออ ถ้าสมมุติว่าแบบ
โห มันเร็วมาก
ลงปุ๊บอะมาเลยใช่ถึงจะมี
ไม่เหลือเลย ลงมากเร็วมาก ไวจริงๆครับที่นี่ไวมากเพราะเมื่อเช้าก็คนเยอะ
ลองดูได้อะไรไปวันนี้
ได้สายพานกับขาตั้งเลยพี่
อืม
<laughs> ได้เดี๋ยวติ๊กเกอร์ให้ ลูกค้าหน่อย ลูกค้าสั่งมาจากนนทบุรีมาคนเดียวด้วยแล้วกลับนนท์เลยปะ
ยังครับผมไปค้างของคา
อ๋อห่างค้าเดี๋ยวก็ลองไปน้องดูก่อนไงเผื่อพรุ่งนี้มาอีก
อ่านี่ครับ
อันนี้รถอะไรเนี่ย
ครับผม
เปิดนี่
แปด
เปิดใช่ไหม โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับพี่
เดี๋ยวมันก็มีเดี๋ยวมันงานเรามาลงเผื่อไม่แน่เดี๋ยวมันอาจจะมีฟอร์ซ่ามั่งอะไรมั่งเห็นแวบๆนะให้รู้จะมีมาเปล่า
ได้เลยครับพี่
ได้ครับ <laughs> นี่ลูกค้ามา จากนนทบุรีไปค้างบ้านเพื่อนหรือบ้านใครในหันคา
บ้านญาติครับ
อ๋อ โอเคครับ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับ